ขณะเดียวกันเอาไปดูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันหน่อยนะคะในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะวันนี้ท่านนายกเนี่ยสื่อมวลชนเหมือนไปสังเกตว่าวันนี้ท่านไปเดินเกาะแขนพี่ๆรปภ.ซ้ายขวาขึ้นบันไดนะว่าอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยช่วงที่ก้าวขึ้นบันไดเห็นไหมคะนี่เราได้ภาพนิ่งมานะนี่ท่านนะจับนะ พี่ๆเขาพลเอกประยุทธ์ต้องจับแขนพี่ๆรปภ.ทั้งมือซ้ายและมือขวาที่เดินอยู่ทั้งสองข้างนะคะก็ย้อนไป 27 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็ให้สัมภาษณ์ที่ตร.ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าไม่ท้อยังแข็งแรงไม่แก่ไม่ได้โม้
อืม
สื่อมวลชนก็นี่เข้าใจตั้งข้อสังเกตวันนี้อาจจะเมื่อยไงรู้สึกวันก่อนไปเซิร์งมาหรือเปล่า
ค่ะ
ไปเซิร์งมานะคะไปหาเสียงมาแล้วก็ต่อมาช่วงสายๆท่านนายกเนี่ยก็พูดถึงกกต.เรื่องการอนุมัติใช้งบประมาณเพื่อช่วยเหลือค่าไฟหรือยังหลังครม.มีมติขอใช้งบกลางประมาณ10,000 ล้านบาทช่วยเหลือประชาชนท่านนายกบอกว่าเขายังไม่ตอบกลับมาถ้าพูดถึงสภาพอากาศก็ดีขึ้นหน่อยแล้วเพราะมันเริ่มลดลงแล้วนะคะส่วนช่วงเดือนเมษายนมันหนักเพราะอากาศร้อนขึ้นแล้วก็ต้นทุนพลังงานมากขึ้นซึ่งเราก็ลดไปหลายตัวแล้วกลุ่มเปราะบางก็มีไปแล้วนะ ขณะเดียวกันเมื่อกี้พูดถึงบทบาทนายกใช่ไหมที่ ทำเนียบรัฐบาลทีนี้มาดูเรื่องของการหาเสียงของพรรครวมไทยสร้างชาติหน่อยนะคะอย่างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นการวัดกำลังผู้สนับสนุนกันอีกครั้งโดยในเขต 10 นครศรีธรรมราชมีคุณพิมพ์พรัฐาวิชัยกุลผู้สมัครจากรวมไทยสร้างชาติหมายเลข 11 เปิดเวทีปราศัยที่สนามหน้าเทศบาลตำบลสีชนก็มีประชาชนมาร่วมรับฟังหลายท่านนะคะเต็มสนามนะคะ ส่วนผู้ปราศัยหลักเนี่ยคือคุณพิมพ์พัฒาวิชัยกุลเนี่ยแล้วก็มีคุณชุมพลกาญจนะคุณวิทยาแก้วภราดัยคุณไตรรงค์สุวรรณคีรี แล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้วิธีการโฟนอินนะคะนี่ท่านโฟนอินเข้ามาเนาะ ก็เดี๋ยวนี้แต่ละพรรคการเมืองเขาใช้วิธีการแบบนี้แหละสำหรับใครเด่นๆในพรรคที่อาจจะเดินทางมาไม่ถึงนะคะ นี่นะคะ ก็วิดีโอคอลเข้ามา เสนอนโยบายที่เข้าถึงประชาชน นี่นะให้ดูฟังเสียงบางช่วงบางตอนแล้วก็เรื่องรัฐสวัสดิการที่เน้นรูปแบบการเข้าถึงประชาชน 100% แล้วก็พลเอกประยุทธ์ยังย้ำว่าการเดินทางมายังพื้นที่สีชนได้รับปัญหาเข้าไปแก้ไขคือเรื่องการบริหารจัดการน้ำการพัฒนาระบบการคมนาคมซึ่งส่วนหนึ่งก็ได้เร่งรัดไปแล้ว <laughs> ต้องเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยท่านนายกถ้าท่านนายกนี่เวลาที่อยู่ทำเนียบ
ค่ะ
จะเรียกท่านว่านายกนะ
อืม
แต่เวลาพรรคการเมืองรวมไทยสร้างชาติเนี่ยขออนุญาตเรียกท่านว่าพลเอกประยุทธ์เพราะนี่ก็คือนักการเมืองเท่ากันหมดยังไม่ได้เป็นเพียงแคนดิเดตนายกแต่ว่ายังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากการเลือกตั้ง 14 พฤษภาแต่ก็ยังมีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ต้องไปทำเนียบอยู่นะคะ
อืม ก็รวมไทยสร้างชาตินะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันต่อหน่อยไปดูที่เพื่อไทยนะคะ เพื่อไทยมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม สนามหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชบรรยากาศก็คึกคักมีประชาชนมารอฟังการปราศัยตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจัดเวทีปราศัยใหญ่เพื่อขอคะแนนให้กับผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชทั้ง10 เขตเลย งานนี้ทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณพานทองแท้ชินวัตรนะคะ คุณณัฐวุฒิใสเกลือแล้วก็แกนนำเนี่ยนะคะมาที่เวทีแห่งนี้มาปราศัยให้กับคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามหน้าเวทีได้รับทราบข้อมูลนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยขณะที่ทางด้านของคุณแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะเธอเองก็เดินทางมาไม่ได้เพราะด้วยเรื่องของการตั้งครรภ์แต่ว่าก็ได้มีการซูมเข้ามายังเวทีนะคะพร้อมกับสามีคุณปิฎกสุขสวัสดิ์นะคะซึ่งเป็นคนนครศรีธรรมราชมาทำอะไรวิดีโอซูมก็มาสวัสดีพี่น้องประชาชนที่มารับฟังปราศัยพร้อมกับขอคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทยจากนั้นคุณแพทองธารเองก็บอกว่านะเพื่อไทยเนี่ยก็มีนโยบายนะคะเรื่องของการขยายรายได้ให้กับประชาชนทั้งเรื่องของกระเป๋าเงินดิจิทัลเพิ่มงาน 20 ล้านตำแหน่งเราเองก็อยากให้ประชาชนซื้อบ้านซื้อรถวางอนาคตให้ลูกหลานได้เหมือนปีที่ผ่านมาและเราก็จะไปเปิดตลาดให้กับประชาชนโดยใช้นวัตกรรมมาช่วยเราจะเปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนโดยรัฐบาลต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนไม่ใช่ตัดโอกาสทุกครั้งที่ไปทุกที่ก็จะเห็นว่าคนพื้นที่เนี่ยรู้ปัญหาของแต่ละที่จริงก็เลยฝากผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยทั้ง10 เขตให้ได้เข้าไปอยู่ในสภาทำให้พี่น้องมีความอยู่ดีกินดีมากขึ้นนั่นเองคุณเศรษฐานะคะก็ปราศัยบอกว่าวันนี้เนี่ยดีใจที่ประชาชนสละเวลามาฟังการปราศัยไม่ได้อาสาเป็นกัปตันหรือว่าเป็นอะไรนะแต่มาวันนี้อาสามาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศ8 ปีที่ผ่านมารายได้ลดรายจ่ายสูงขึ้นราคายางพารา3 กิโลร้อยแต่ว่าสมัยที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตอนนั้นยางพารานะคะกิโลละ80 บาท นอกจากนี้ยังมีเรื่องของอะไรผู้นำปัจจุบันเนี่ยไปเซ็นสัญญาการประมงหรือว่า IUU ทำให้เรือประมงไทยไม่สามารถออกทะเลได้จำนวนมากอีกทั้งยังมีเรื่องของโควิดเข้ามาทำให้ประชาชนเดือดร้อนการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันสำคัญนะพรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายเพิ่มราคายางสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงนวัตกรรมพัฒนาการคมนาคมในพื้นที่ภาคใต้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราจะทำให้ประชาชนเดินหน้าเข้ากทมแล้วก็เชื่อมต่อกันในพื้นที่ภาคใต้ ได้สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิม คุณเศรษฐาบอกว่าเพื่อไทยไม่เคยมีสสที่นครศรีธรรมราชเลย วันนี้เนี่ยมาทานอาหารเช้ามาถ่ายรูปมีลูกน้องเก่าที่ส่งข้อความมาขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนถึงตรงนี้ แต่เขาก็ตอบว่าหัวใจยังว่างยังไม่ได้เลือกใคร ขนาดทำงานกับคุณเศรษฐามานานก็ยังไม่ปันใจมาให้ใครก็ถือเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ได้โกรธไม่ได้เสียใจก็เคารพความผูกพันกับพรรคการเมืองเดิมนะ แต่วันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปเราต้องการผู้นำที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลง เป็นเหตุผลที่คุณเศรษฐามายืนอยู่ตรงนี้มาขอความรัก แล้วก็วันที่ 14 พฤษภาคมก็ขอให้ประชาชนลองคิดดูลองปันใจให้กับพรรคเพื่อไทยดูนะคะ ก็เรียกว่าเมื่อวานนี้คึกคักเลยทีเดียวมีประชาชนในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชไปร่วมฟังการปราศัยอย่างคึกคักเลยล่ะค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเธอก็เรียกว่าครั้งนี้เนี่ยควงคุณปอนะคะ สามีของเธอมาอ้อนขอคะแนนกับพี่น้องประชาชนด้วยนะ
ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ